มากินชาบูนะคะร้านอยู่ตรงนั้น
엄마 저기에 뭐가 있어요? 이거 현대 엘리베이터요? 아니야, 나 좀 묻었어. 2층입니다. 어? 이거 팝콘 맛있겠다.
이거 두 명. 아니.
맛있는 좀
그리고 너랑 서준랑 떡볶이 เอานั่นไปตัวเอามุก ระวังมันล้นเด้อ อาหารทานเล่นนะคะ ก็จะมีของทอดเอาไปให้เด็กๆ น่ากินมาก
이거
มันรู้สึก 이거 맛있겠다.
이거 뭐야?
그 뭐지? 낫겟 같은 거.
아, 뜨거. 집게가 뜨거워.
기다려, 누나랑 먹어야 돼. 그거 매운데?
어? 안 매운 거야? 이거 따로 가져가야 되는 거 아니야?
아니, 그냥 넣으면 돼. 상관없어. 월남쌈นะคะ
애들 먹으니까. 아, 왜?
매워? 매워? 그전 맵어? 오, 왕주 뭐 먹어? 치킨? 치킨? อันนี้เป็นวอลลัมซัมนะคะ แบบห่อทุกคนห่อผักกินนะคะ สาธิตให้ดู จุ่มนะคะ แผ่นเปี๊ยะเวียดนามลงไป น้ำจะเป็นน้ำร้อนนะคะ
땅콩 소스.
ใส่ลงไปนะคะ ใส่ผักที่ต้องการลงไป ใส่ซอสลง
이 소스가 맛있더라고.
ตั้งคงซอสมาซอสนะคะ ก็จะได้แบบนี้ มันคือเมี่ยงผักนั่นเอง นี่เป็นแบบนึ่งนะคะนี่ว้าวน่ากินสุด
야, 거기 닦아줘. 살짝, 살짝 닦아줘.
천천히 피나.
어? 그거 가져올게.
ว้าวน่ากินมากแบบนึ่งนะคะ ลำบากขึ้นนะ
어, 맛있어?
칠리 소스 맛. <laughs> 소스 찍어 맛있어.
엄마 만두 안 먹어?
먹어.
강주이는 고기 줄까? 안 먹어?
ของจูนนั่งไกลกว่าเพื่อน อันนี้ทำให้โซจุนโซจุนมองมา <laughs> เหนียวนิดนึงอ่ะ 땅콩 소스 바로 담아서
어?
<laughs> 맛있대.
얼른 먹어야지.
맛있다. อร่อย มีแต่ผักนะเมนูนี้ <laughs>
배추 안 먹으면 좋아?
먹어.
배추 싸 먹어도 맵지.
엄마 줄까 그거? จิ้มน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่นะ นี่นะคะ แบบซอสถั่วเหลืองก็อร่อย
찜 지 이렇게.
อันนี้เป็นซอสถั่วของเวียดนามอร่อยมากใส่หมดทานอโต้เขาจะว่า
이거 가져와야 돼.
<laughs> บุฟเฟ่นะคะ กินให้อิ่มให้คุ้ม ว้าว ว้าว ว้าวถ่ายรูปก่อน 초록색 없는데? 초록색.
น่ากินสุดๆ โอ้ ร้อน วิธีกินที่อร่อยเขาบอกว่าใช้แผ่นนะเนี่ยนะคะ ไอ้นี่ไปเลยแบบนี้ 원래 이렇게 맛있는데นะ ให้มันละลาย
잠깐만 가기 전에 이거 넣어버릴까 거기다?
อ๋อ แล้วก็คีบเนื้อออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหลอด คลุกเนื้อแบบนี้ จิ้มซอส มีหลายซอสมากเลือกไม่ถูก จิ้มรวมกันอร่อย นี่นะคะ อร่อย
너? 여기다가?
ทำเบี้ยวก่อนเนาะ อันนี้แบบเผ็ดนะ ฝั่งนี้เผ็ด ฝั่งนั้นไม่เผ็ด
이거
จิ้ม 기분 좋아요.
너도 뭐 줄까? 만두? 두 개잖아. 여기 또 있어야 돼.
먼저 먹고 โซจุนเจ็บปากเจ็บหน้านะคะ 먹어.
난 이것만 먹어야 돼. 이거 맛있네.
เพราะบ้านชอบแบบนึ่งนะคะ ร้อน ทำข้าวต้มนะคะ กินเสร็จแล้วก็ข้าวต้มอยู่นะอยากกินข้าวต้ม ใส่ผักลงไปอย่าแช่มันจะ 계란도 머리. <laughs> 안 돼, 껍질.
이제 없어, 이제.
ข้าวต้มฝีมือยุนนานะคะ
나가 뭐 주먹 쥐잖아. 위에서 맞으면 날라가 버려.
ร้อน
어? 말 잘 들어야 돼.
야, 서준이가 머리 가려버리고 강준이 머리가 안 보이는데?
유나, 너 몇 킬로 이제? 39? 서준 35야? <laughs> 4kg만. <laughs> 강조는 13.
강준이가 제일 정상이네.
<laughs> 뭐가 정상이야?
강준 더 쪄야지.
ไหนของจุน 조심해. 유나 뭐กินเนี่ยติม 난
아이고 배부르다.
뭘 배불러 다 야채인데. <laughs> อิ่มแล้วนะคะ โอ้ไม่ไหว
내가 한번 해볼게. 내가 한번 해볼게. 내가 한 번만 해볼게. 나 한 번만 해볼게.
근데 내 사탕 뽑아줘.
두 개.
오, 유나, 그거 두 개 아니야?
<laughs>
<clears throat>
한번
한번 눌러.
누가 할 거야? 누가 할 거야?
아이, 두 개야? 천천히 해야지.
하나씩 하나씩. 왜 똑같아? 왜 똑같아? 나도 레몬이랑 딸기인데 너 레몬이랑.
그러면 누나는 두 개 먹어라. 나 둘이는 한 개 먹어.
แวะมาซื้อกาแฟนะคะ เดนมาร์ก ยูนากับคังจุนไม่ลงรถนะคะ ตรงนี้เหมือนเขามีแบบคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ สวนสาธารณะค่ะ เมื่อก่อนที่ว่ามาดูคอนเสิร์ตเนาะ
이 알아?
ของเงินนะมีคนมาแคมปิ้งมีอะไรกัน เราไม่รู้เลยนะคะ อ๋อ เป็นแบบเหมือนคนที่ชอบแบบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะ เล่นกีตาร์ <laughs>
옛날에
เพลงแบบลูกทุ่งสมัยก่อน
예, 저기.
아니, 음악 좋아하는 사람 다 모임잖아.
그러네.
เหมือนกับคนที่ชอบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยมารวมตัวกันนะคะ ตรงนี้เขาก็เล่น มีแต่คนมีกีตาร์ทั้งนั้นเลย แบบสูงวัยนะคะ สูงวัย เยลลี่ โอ้진짜 계란인데
이렇게 먹어야 돼. 봐봐.
ไข่เยลลี่ไข่ มัชเมลโล่เนี่ย อะไรอะ อากาศก็คือร้อนแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีฝน อากาศเริ่มร้อนแล้วนะ <laughs> นั่งปิกนิกกัน อยากให้มีคอนเสิร์ตอีกนะคะ สนุกมากเลย เพลงก็เพราะอยู่นะ ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
소연아, 노래 부를래?
이 노래 좋은데? <laughs> คนรถไปรษณีย์น่ารักมาก <laughs> ไม่รู้เขามาจอดรถอะไรกันแบบเยอะมากเลยอะข้างหลังเนาะ บรรยากาศดีแม่น้ำ ป๊าดร้านกาแฟรถเต็มเลยนะ คนเยอะมากเลย นี่นะคะ ข้างเวที ย่าฟันสิงโต เซเกจิโอ้ โอ้ โอ้
나는 왜 안 해?
빨리 가자. 해봐. 와. 와. นี้เขามีนั่งเรือด้วยนะคะทุกคน คนละ10,000 วอน แต่ว่าวันนี้เราไม่นั่ง <laughs> เดี๋ยววันหลังจะมา
아, 나중에 가야 돼.
엄마 아까 이렇게
มีคนเล่นไอ้นี่ด้วย สกีน้ำ สกีบอร์ด
수상.
ว้า มอสตา ว้า <laughs> อู้ดูดิ อยากให้ลูกเล่นเป็น แต่ว่าแพงนะคะ ชั่วโมงหนึ่งน่าจะแบบแพงมากเลย ไปยืนดูเขาสนุกดีนะคะ <laughs> มาเดินเล่นทุกคน ไม่รู้จะทำอะไร อากาศแรงมากช่วงนี้นะคะ ผิวก็ดำอ่ะช่วงนี้ทุกคนหรือว่าเป็นเพราะสีผมไม่รู้เดี๋ยวแม่จะย้อมผมนะ ปกติแม่ย้อมสีชมพูอะไรเงี้ยน่าจะขาวมาก ช่วงนี้ผมดำก็เลยหน้าดำตรงนี้เขามีให้เดินลงไปได้ บรรยากาศดีมากเหมือนทะเลแต่ไม่ใช่ทะเลนะคะ อันเด้ <laughs> โอเจเน่ <laughs> เทนเน่ โอ้เหมือนน้ำทะเลเลยมีคลื่น แต่ไม่ใช่ทะเล โอ้มีหอย
저거 찾 았어요.
หอย หอยแม่น้ำ 죽거 아니야? 냄새 아니야?
아, 죽었지.
<laughs> 썩 거 아니야? 사라져 그냥 โยนอะไรใส่น้ำ
다행히 움직이지 않았네요.
แต่ว่า
오, 너무 큰데?
<laughs> 재밌겠다. 내가 못하잖아, 헐. ทุกคนอันนั้นน่าจะเป็นบอร์ดที่แบบว่าเป็นไฟฟ้านะคะ ดูเขาเล่นแบบง่ายดายมาก อ่าฮะ วีตรงนี้มีนกด้วยนก
무슨 소리야?
เห็นนั่งตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนกเพนกวิน
아,
<laughs> พาเด็กๆมาดูเขาเล่นนะคะ โตมาจะได้เล่นเป็น <laughs> 서준 나중에 배우지? แต่ว่าแบบชั่วโมงเล่นแพงนะคะ เพราะว่าค่าน้ำมันเรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ น่าจะแบบหลายแสนวอนอยู่ อู้ อู้ ว้า เล่นยากนะเราไม่น่าจะเล่นได้ ลงปุ๊บจมปั๊บเลย นี่มาปลูกผักไทยนะคะ พวกกะเพราตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นแล้ว พาเด็กๆไปไว้ที่บ้านแล้วก็มาปลูกผักกับพ่อบ้าน อันนี้กะเพราขาว อันนี้กะเพราแดงนะคะ แล้วก็ พริก มะเขือจ้า อันนี้อีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งก็คือไม่ไหวแล้วสภาพนะคะ จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้ แต่ว่าเจ้านี้แบบ สมบูรณ์มาก แม่ก็จะปลูกแบบว่าพวกไอ้นี่ก่อนนะคะ พวกผักไทยก่อน แล้วก็อีกแถวหนึ่งจะเอาแบบพริกกับมะเขือนะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้เลยนี่ ทำการเจาะถุงค่ะ เจาะแบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากพวกต้นกะเพราอะไรอย่างเงี้ยต้นมันใหญ่เราก็จะ แค่ต้นเดียวนะคะ เนี่ยก็เอานี่ออกมา เดี๋ยวก็เอาน้องเขานะคะ ใส่หลุมลงไป รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่ไปหน่อย ก็ใส่เลยนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็เอานี่ถม นี่ได้แล้ว ขออนุญาตปลูกก่อนนะทุกคน พ่อบ้านก็ปลูกมะเขือนะคะ มะเขืออย่างบลุ จัก สั่งอะไรมาก็ยังจำบ่ได้นะ <laughs> มีปะมะเขือแบบมะเขือเปราะแล้วก็คางกบ ส่วนแม่ปลูกกะเพรานะคะ นี่ก็ปลูกประมาณ เป็นแถวเดียวพอนะคะ เพราะว่า ถ้าสองแถวกลัวมันจะเบียดกัน เก็บผักสลัดนะคะ มันยังโตไม่เยอะทุกคน แต่ว่าพ่อบ้านอยากกินละ ไม่ทันได้โตค่ะ
새로 올라온 거
<laughs> เอาแบบว่าไปทำข้าวยำได้นะ อันนี้คือผักที่ปลูกนะคะ ดูซาลารี่นะคะ หรือว่าขึ้นช่ายสวยงามมาก อันนี้ต้นโหระพาฝรั่งนะคะ
그것도 김밥 넣는 거 아니야?
อันนี้อยู่ห้างเนาะ ไม่ได้เด็ดแบบว่า ใบ ไม่สวยออกนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนมันหนาวเนาะ แต่ว่ามันยังไม่ตายนะทุกคน ตอนแรกก็กลัวมันจะตายอยู่ มันแบบใบมันไม่สวยเลย กลิ่นหอมมาก แมลงไม่กินนะคะ ใบนี้เพราะมันฉุน เด็ดมันใบไอ้นี่ออกก่อนเผื่อมันเป็นเชื้อลงเชื้อรานะเนาะ
이건 괜찮아.
เชื้อราจากฝนนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกอ่ะ เชื้อรามันจะมากับฝน เด็ดนี่มันออก กลิ่นหอมมาก ทำกะเพราอร่อยนะคะ ใครไม่มีกะเพราเนี่ยเวลาเห็นที่หมัดโหระพาเนี่ยนะคะ บาซิลนะคะ ผัดแทนกะเพราชอบมาก กลิ่นมันจะหอม เด็ดออก นี่ สวยงาม โนรังเซกเปปลอดสารพิษ
아니요.
แมลงเป็นรู
벌레도 있을까봐 그러지.
아니, 잘 씻으면 되잖아. 아니, 그거 뭐지? 먼저 그거 뭐지? 식초 그거 문 담그면 벌레 다 죽어. 밑에 물 있는데, 박스가.
이거 두 개씩.
ปลอดสารพิษ โอ้ยขึ้นช่ายดูดิ ทำยำเนาะ หอมมากเลย แตงกวาเข้าบ้านนะคะ แตงกวาปลูก2ต้นคงไม่ได้ขายนะ ถ้าที่ขายขายก็จะเป็นแบบพวกกะเพรามะเขือพริกนะคะ อาจจะแบบเหลือกินก็ขายอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้แบบขายเป็นอาชีพเนาะทุกคน แม่ก็ปลูกไม่เก่งนะ ยังไม่รู้ว่ามันจะแบบรอดหรือเปล่า <laughs> จะตายหรือจะรอดไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้ปูไอ้นี่ผ้าเลยนะคะ เพราะว่าถ้าปูมันก็จะแบบว่าเหมือนฝั่งนู้นนะคะ เวลาฝนตกมันจะไม่มีน้ำขัง มันจะไม่แฉะ
그냥 먹지 말자, 이거.
ไอ้จุกุมันตาเวทาตา 너무 너무 안 이뻐는 안 따면 되지.
아, 없어, 다. 당연히.
몰라. <laughs> วางอุปกรณ์ล้างเท้านะคะ ดู
자꾸
나 샀는데 나 기억 안 나. <laughs> ข้าวยำจ้า
잠깐만 앞으로
좀
วันนี้กินตามซีรีส์เกาหลีนะคะ มันจะมีแบบฉากที่นางเอกแบบว่า
일단은 이걸로 세 개.
แอบกินข้าวในตู้เย็นนะคะ ข้าวเหลือ เนี่ยค่ะ ที่มาของข้าวยำก็คือ อะไรที่เหลือในตู้เย็นนะคะ ก็จะมายำ แต่ว่าอันนี้เราทำเองนะคะ สลัดก็ปลูกเอง ว้า
감자는 비벼 먹어.
<laughs> รออย่างใจจดใจจ่อ ยันนาก็ยำให้น้องนะ ของคังจูนแบบไม่เผ็ด ใส่ซอส นี่
가준거 누나.
먹어 이제.
누나 거. 서준 괜찮아? 응. 포크로.
왜 매워? 얼굴 왜 이래 오늘? 맛있어 맛없어?
서준 맛있어 맛없어?
한번 먹어보고 하지.
이거 어때?
맛있어.
강준 맛있어? 너 먹어야 돼. 안 먹어 내일 배고파. 내일 밥 못 먹는데.
맛있어.
내일 이빨 만들어 밥 못 먹는데. นี่นะคะ ข้าวยำฝีมือพ่อบ้าน ใส่แฮมไปด้วยนะคะ แฮมทอด ผักปลูกเองนะคะ อร่อย
서준 매우면 물 가져와. 안 매워.
생각보다 맛있어.
먹어. 조금씩 조금씩. 너무 많잖아. 그렇게 먹는 거야. 많이 뜨지 말고. 맛있어? 상추가 연하니까 다 녹아버려.
Thank you 구태기. <laughs>